อืม อืม อืม
แล้วมีจะประกอบยังไงล่ะอันนั้นน่ะ
เอาไปทำว้าวไปสิ
วันนี้ลองว้าวไหม
เฮ้
เออถ้าบีบเขาได้อยู่นั้นเนี่ย
Dashing through the snow In a one-horse open sleigh.
มารินใช้สีขาวเสร็จแล้วนะนี่ขอยืมนะคะ
Laughing all the way.
เสร็จแล้วเหรอ โอเค
Making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
บีบสองมือค่ะ นั่นแหละ
Jingle all
โอ้
the way. A sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
เห็นค่ะ
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Abstract นะคะ ฮะ เป็น abstract art เหรอคะ
ยังต้องดูดปากไปด้วยนะเนี่ย
In a one-horse open sleigh.
ตั้งใจตั้งใจสุดๆ อุ๊ย
มันจะทำบ้าจันกันเตา
แผ่นนั้นมารีเสร็จยังคะ
ไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเลย ไม่น่าจะคว่ำได้ ไม่น่าจะคว่ำได้แล้วล่ะมั้งสิ่งนั้น
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม มารินเหนื่อยไหม เอาไปประกอบไหมคะ ไปประกอบหลังคาบ้านไหมคะ
ไม่ใช่นี่ มัน
เอาไหม
เอา
อ่ะเอา
Do you want to dance the jingle bells with Bob the Train?
เชนเย็นด้า
เสียงลุงแซนต้าใช่แล้วค่ะ
Jingle bells, jingle bells, jingle all
มารินเอามาประกอบกันแล้วเดี๋ยวมารินแต่งบ้านต่อ เอาไหม เอามาแล้วนะ มินเอามาแล้วนะ
แพงหรือยัง
หวาน
ชอบเลย
นี่มารินดูนะ บ้าน มันเป็นรูน่ะ
แทน
โอ้
<laughs> บ้านโดนหมาป่าเป่าพังเลยใช่ไหม
มันทลาย ทลายทลายเลยเมื่อกี้เป่าปู้บ้านพัง
เอามา
ของตกแต่งหมดแล้วเหรอคะ
มีอันนี้อีกหน่อยนึงนะมิ้น
อู้ วู มีเลือดกระฉูด
มีเยี่ยใส่จู
มีเลือดกระฉูด
ไม่แรง
แมลงเหรอคะ วาดอีกไหม
ผลงาน
น้ำมันบิด ดุนตาตัวนะ ดุนตาตัวดูนะ
อะไรคะ
ตาดูนะตา
แม่เสร็จไปยังเนี่ย
ว้าว
ดูแล้ว
อะไรคะเนี่ยตัวอะไรลูก สวยมากเลย ตกลงบ้านสำเร็จด้วย เยี่ยมมากเลย แม่ดูผลงานมาลิน ระบายสีบ้าน